สวัสดีค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราได้ บอนสีมาใหม่อีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ บอนสีตัวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็แพงมากๆเลยล่ะ นะคะ น้องชื่อบอนสีชายชลนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะดูความสวยของน้องเนาะ ใบของเขาจะมีทั้งสีเขียวเข้มสีเขียว สีขาวนะคะแล้วก็ป้ายสีแดงนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ อันนี้คือบอนสีชายชลนะคะที่ ได้น้องมาใหม่อีกนะคะ เราได้มาอีก3ต้นนะคะเพื่อนๆนะมาดูบางใบนะคะบางใบก็ ป้ายเกือบหมดเลยนะคะป้ายแดงเกือบหมดเลย แต่ก็ยังมีสีเขียวไว้ให้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บอนสีชายชล นี่นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ บอนสีชายชลของเรา สวยงามนะคะเพื่อนๆ จะถูกจะแพงก็ยังรักเหมือนเดิมนะคะ บอนสีชายชล ก้านของน้องสีเขียวเลยนะคะ บอนสีชายชล สีสวยสดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะให้สดใสยิ่งขึ้นนะคะ ใช้ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังเลย เนาะ ใช้ตัวนี้แหละ นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆชายชล อันนี้นะคะต้นแรก ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ใบละพัน ราคานะ นี่ก็น่าจะประมาณ 7,000 นะถ้าเป็นสมัยก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ราคาก็เบาๆนะคะเพื่อนๆถ้าใครจะ เก็บสะสมบอนสีนะคะช่วงนี้ก็ซื้อได้เลยเนาะเพราะราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่ละตอนนี้แต่ก็พอหาได้ นะคะ บอนสีชายชล ความสวยก็ประมาณนี้นะคะ ถึงว่าใครๆก็อยากได้ครอบครองเนาะเพราะว่า น้องเขาสวยงามแบบนี้นี่เอง ชายชลนะคะเพื่อนๆมาดู สีจะเข้มนะคะกัดสีสวย เข้มเลย ต้นแรกมาดูต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองน้องก็กัดสีประมาณนี้ นะคะ กัดมากกัดน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะ บางต้นเพื่อนๆเจอสีเขียวหมดเลย ก็มีนะคะ <coughs> แต่อันนี้ของเราโชคดีที่ ก็มีป้ายนะป้ายมาแล้วไหม แตกหลอดแล้วมีป้ายนะคะ <coughs> ชายชลนะคะ นี่ได้น้องมาใหม่ๆเลยนะคะ ต่อมาต้นอีกต้นนึงต้นที่สามนะคะ ก็กัดสีเห็นไหมคะสวยเนาะ กัดสี ไม่กัดก็มี นะคะไม่กัดก็มีลองดูนะคะเพื่อนๆของบางคนเป็นสีเขียวหมดเลยก็มีนะ อันนี้ก็ของพี่กันตรีก็โชคดีถือว่ากัดสีละ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันใหม่นะคะว่า น้องจะเป็นยังไงนะคะ บอนสีชายชล ค่ะช่วงนี้ก็ออกช่วงแล้งนั้นช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะน้ำอย่าให้ขาดนะคะ น้ำอย่าให้ขาด เตรียมหาภาชนะรองน้ำไว้เลย อันนี้ก็ดีกหลอดนะเริ่มมาแล้ว นะคะ เริ่มหลอด มีอยู่3ต้น ชายชลนะคะ สวยงามนะคะ ดูนะคะจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆลองมาดูการกัดสีไม่เหมือนกัน สองต้นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่กัดสีไม่เท่าไหร่แต่เราก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะว่าน้องเป็นยังไง นี่ใบสวยมากๆเลยกันสีกัดสีสวยงามจริงๆ บอนสีชายชล น้ำนะคะ แล้วก็แสงแดด อย่าให้แดดจัดนะคะ แดดจัดใบไหม้นะคะเพื่อนๆนะถ้าอยู่ในร่มก็ควรจะเอารับแสงแดดอ่อนๆนะคะ ค่ะวันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ